สวัสดีค่ะ จิ๊บจากบริษัท SteelMetal นะคะ วันนี้เรามาจัดส่งงานที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีกันค่ะ งานที่เรามาจัดส่งวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ รายการค่ะ จะมีเป็นสแตนเลส XS 41 จำนวน สี่สิบ แผ่น สแตนเลส XS ห้าสิบสอง จำนวน ยี่สิบ แผ่น สแตนเลสแผ่นลายกันลื่นลายตีนไก่หนา สาม มิลจำนวน สิบ แผ่น และสแตนเลสแผ่นเรียบหนา หนึ่ง มิลจำนวน ยี่สิบ แผ่นค่ะ ลูกค้านำไปใช้งานทำหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นรั้ว ทำเป็นระเบียง ทำเป็นระแนง ทำเป็นประตู ติดตั้งกันขโมย หรือนำไปทำเป็นทางเดิน ทำตะแกรงรางน้ำ ปิดฝาท่อดักขยะได้ค่ะ สแตนเลสนะคะ มีความแข็งแรงทนทานค่ะ ไม่ขึ้นสนิมด้วยนะคะ วัสดุสวยงามค่ะ ทนต่อการกัดกร่อนได้ดีนะคะ งานนี้นะคะ ลูกค้าจ่ายเงินสดหน้างานค่ะ เพื่อตรวจเช็คสินค้าและนำไปติดตั้งนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ แอท SteelMetal ได้เลยค่ะ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ